สาวไทยเป็นมันเป็นหมันลวง หนุ่มจีนแต่งงานหวังสินสอดเงินแสน มีลูกให้ไม่ได้เจอทุบน่วมสามปี สาวไทยจังหวัดอุดรออกมาเตือนลูกแก๊งแม่สื่อหญิง ไทยชวนแต่งงานกับชายจีน รับสินสอดหนึ่งแสน ก่อนทำสัญญาให้มีบุตร พร้อมให้ปกปิดเรื่องทำหมัน สุดท้ายมีลูกให้ไม่ได้เจอทุบตีน่วม กักขังในจีนกว่าสามปี จากกรณีมีพ่อแม่ชาวอุดรธานีมาขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชน หลังจากนางสาวเอนามสมมุติอายุ สามสิบเอ็ด ปี ลูกสาวที่แต่งงานกับชายชาวจีน ด้วยการแนะนำของแม่สื่อโดยเสนอสินสอด หนึ่งแสน บาท จดทะเบียนสมรส พร้อมกับทำสัญญาต้องมีบุตรภายใน หก เดือน และเดินทางไปอยู่ประเทศจีน เมื่อให้กำเนิดบุตรแล้ว หญิงไทยจะเดินทางกลับหรืออยู่ต่อก็ไม่มีปัญหา แต่ลูกสาวไม่มีบุตร เนื่องจากเคยแต่งงานมีลูกสองคน และทำหมันแล้ว ทำให้สาวทำให้สามีชาวจีน และแม่สามีทุบตี และกักขังไว้ในบ้านเป็นเวลา สาม ปี จนต้องหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากกงสุลไทยในเมืองเซี่ยงไฮ้ และดำเนินการส่งตัวกลับเมืองไทยเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นั้น ต่อมาเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวเดินไปเดินทางไปนางสาวเอนามสมมุติอายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดอุดรเปิดเผยเรื่องราวเพื่อเป็นอุทาหรณ์แก่หญิงไทยให้ฟังว่าตนเคยแต่งงานเมื่อ สิบแปด ปี แต่ได้แยกทางกับสามี ตอนนี้มีลูกติดสองคน จากนั้นตนได้เดินทางไปทำงานนวดแผนไทยที่พัทยาจังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเงินกลับให้พ่อแม่เลี้ยงลูกเรื่อยมา นางสาวเอเล่าต่อว่า กระทั่งเดือนสิงหาคมปี หกสอง มีเพื่อนผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกัน ในหมู่บ้านโทรมาหาตนว่ามีแม่สื่อชาวไทยมาติดต่อ หาผู้หญิงไทยให้ไปแต่งงานกับชายชาวจีน โดยจะให้ค่าสินสอด หนึ่งแสน บาท แต่ต้องจดทะเบียนสมรส และเดินทางไปอยู่บ้านผู้ชายที่ประเทศจีน เมื่อมีบุตรแล้วจะกลับบ้านหรืออยู่ต่อก็ได้ ซึ่งตอนนั้นตนคิดแต่เพียงว่าอยากให้ครอบครัวดีขึ้น จนกระทั่งมาพบกับแม่สื่อชาวไทย มาหาตนที่บ้าน ซึ่งตนได้บอกแม่สื่อว่าตนเคยมีลูกแล้วนะ และทำหมันแล้ว แต่แม่สื่อก็บอกว่าไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดให้หนุ่มจีนรู้ นางสาวเอเล่าต่ออีกว่า ต่อมาแม่สื่อพาหนุ่มจีนมารู้จักตนและเพื่อน ซึ่งหนุ่มจีนทั้งสามคนเป็นคนเลือกผู้หญิง และพอใจที่จะแต่งงานกับพวกตน จากนั้นก็ได้ทำสัญญากันขึ้น โดยแต่งงานกันแล้วค่อยไปอยู่ที่บ้านของผู้ชาย ภายในหกเดือนต้องตั้งครรภ์มีบุตร หากมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นสามารถเดินทางกลับเมืองไทยได้ ซึ่งมือแม่สื่อและแม่ของตนเป็นคนลงชื่อในสัญญา จากนั้นแม่สื่อก็จัดงานแต่งตามประเพณี โดยจัดที่บ้านของตนสองคู่ มีค่าสินสอดคนละหนึ่งแสนบาท นำมาวางให้ญาติฝ่ายผู้หญิงให้ได้เห็น โดยตนได้ถ่ายคลิปเอาไว้ นางสาวเอเล่าต่อไปว่า หลังจากจัดพิธีแต่งงาน ตนและหนุ่มชาวจีนก็พากันไปยื่นวีซ่าและรอวีซ่าประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งช่วงนั้นก็ถือเป็นการ ทดลองอยู่ด้วยกัน ตนรู้สึกว่าการแต่งงานอยู่ด้วยกันแบบไม่มีความรักคงจะไปไม่รอด ตนจึงแจ้งแม่สื่อไป แต่แม่สื่อก็บอกให้ตนทนไปก่อน ไปอยู่ที่ประเทศจีนหกเดือน พอไม่ตั้งครรภ์แล้วค่อยหาทางกลับ แต่พออยู่ได้สองเดือน ก็ติดต่อแม่สื่อไม่ได้อีกเลย เหมือนเป็นการลอยแพทำให้ตนต้องทนอยู่กับครอบครัวสามีถึงหกเดือน แต่ก็ยังไม่มีลูก ตนได้บอกกับแม่สามีว่าตนมีลูกและทำหมันแล้ว แต่แม่สามีแต่ครอบครัวสามีไม่เชื่อ นางสาวเอเล่าต่อไปอีกว่า หลังจากนั้นสามีและแม่สามีก็ได้ทุบตีทำร้ายตนเอง บอกว่าเสียเงินให้แม่สื่อไปจำนวนหนึ่งล้านบาท เพื่อหาผู้หญิงไทยมาแต่งงาน เพื่อให้มีลูกไว้สืบสกุล แต่ตนไม่มีลูกให้จึงทำร้ายตน หนักเข้าก็กักขังตนไว้ในบ้านสามปี ดีที่พ่อสามีช่วยพูดปลอบใจให้อดทน แต่ทนทนไม่ได้ จึงไปหลบหนีไปขอความช่วยเหลือจากกงสุลไทยในเมืองเซี่ยงไฮ้ให้ส่งตนกลับประเทศไทย โดยตนเสียค่าปรับวีซ่าหมดอายุ หนึ่งหมื่น บาท และค่าเครื่องบิน หนึ่งจุดแปด หมื่นบาท ตนก็ยอมเพราะอยากกลับบ้าน ซึ่งเพื่อนอีกสองคนที่แต่งงานไปพร้อมกับตน โชคดีได้ครอบครัวสามีที่ดี แต่ก็ไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ เพราะมีโรคประจำตัวไทรอยด์ จึงขอเดินทางกลับไทย นางสาวเอเล่าอีกว่า เมื่อกลับมาถึงบ้าน ก็คิดว่าแม่สื่อที่จัดหาคู่ได้เงินจากหนุ่มจีนไปหนึ่งล้านบาท แต่เสียค่าสินสอดให้พวกตนหนึ่งแสนบาท ไม่สนใจช่วยเหลือ หากไปลำบากหรือโดนทำร้าย แม่สื่อมีหน้าที่จัดการหาคู่ ให้แลกกับค่าจ้างอย่างงาม เหมือนเป็นการค้ามนุษย์ ส่วนสาเหตุที่หนุ่มจีนให้แม่สื่อหาหาหญิงไทยแต่งงานด้วย เพราะถ้าแต่งงานกับชาวจีนด้วยกัน เจ้าบ่าวต้องมีบ้านมีรถ และมีค่าสินสอดจำนวนมาก รวมแล้วคงหมดไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า ล้าน แต่งงานกับผู้หญิงไทยแค่หนึ่งล้านบาทเท่านั้น เมื่อมีบุตรก็จะได้มีผู้สืบสกุลจะได้นำไปลดหย่อนภาษี ฝากเตือนผู้หญิงไทยหากแม่สื่อพ่อสื่อมาหาคู่ให้หนุ่มชาวจีน ให้ระวังคิดให้มากคิดให้ดี ถ้าหากพบหนุ่มชาวจีนและครอบครัวที่ดี ก็ถือว่าโชคดีไป มีเงื่อนไขต้องตั้งครรภ์มีลูกให้กับครอบครัวชาวจีน ถ้าไม่มีก็ต้องถูกทุบตีกักขังสามปีเหมือนตน ที่ไม่ได้ออกจากบ้าน จนคิดฆ่าตัวตายสองครั้ง ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ไม่ว่าผู้ชายประเทศไหนมีทั้งดีและไม่ดี ถ้าโชคไม่ดีก็จะพบประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับตน นางสาวเอกล่าว ทั้งนี้สิ่งที่นางสาวเอออกมาเปิดเผยเรื่องราวดังกล่าว แค่ต้องการอยากให้ประสบการณ์ชีวิตเป็นอุทาหรณ์ให้แก่หญิงหญิงไทยรายอื่น และอยากเปิดเผยว่ามีเรื่องราวเช่นนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ และกำกับดูแลขบวนการแม่สื่อเข้าข่ายการค้ามนุษย์หรือไม่ แต่ไม่ได้ประสงค์ดำเนินคดีกับใคร ทั้งสามีชาวจีนและแก๊งแม่สื่อ ขอบคุณที่มาของข่าวจาก Daily News Online เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช